อันนี้ สั่งมาบางทีผมสั่งมาก็ลืมนะครับว่าสั่งมาตั้งแต่วันไหน บางทีก็ลืมสั่งมาเยอะนะครับ แล้วก็การแพ็คมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญอะไรนะครับต้อง นะครับ ที่ผมสั่งมาคือเหรียญอายุ วัฒนมงคลนะครับ96หลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับวัดตะโกอยุธยา ปี60นะครับเหรียญ60นะครับมาดูนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับอันนี้ห่อมาดีนะครับ ใส่ในนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเห็นไหมครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ ผิวนะครับเหรียญจะเรียบนะครับความคมนะครับเส้นนะครับ เห็นไหมครับ จีวรเส้นคมนะครับอันนี้ก็จะมี โค้ดก็คือ96ข้างในนะครับในห่วงนะครับ เขาจะถ้าเห็นนะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ อันนี้ก็เช่ามาตอนนี้เป็นกระแสนะครับตอนนี้เป็นกระแสนะครับที่ ราคาจากหลักร้อยขึ้นหลักพันนะครับ ใครชอบนะครับก็สามารถติดต่อ ช่อง Kongsin Channel ได้นะครับสอบถามได้นะครับนะครับข้างหลังนะครับ เหรียญนะครับจะเป็น นะครับยันนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปยันแล้วก็มีรูปไก่นะครับ เห็นไหมครับ เส้นนะครับคมนะครับเห็นไหมครับดูด้านข้างนะครับ ขอบดูขอบนะครับ ก็ นะครับใครสนใจนะครับก็สอบถามได้นะครับ เหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับเห็นไหมครับ สวยงามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม ท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kongsin Channel ด้วย บุญรักษาทุกท่าน สวัสดีครับ